จีนเนี่ยมีลักษณะของการ engage อาเซียนเนี่ยอย่างเท่าเทียมกันทั้ง 10 ประเทศ ไม่ได้ให้น้ำหนักใครคนใดคนหนึ่ง แต่ในขณะเดียวกันก็มีความระมัดระวังที่จะดูว่าผลประโยชน์ที่จีนจะไปได้กับเข้าข้างใครข้างหนึ่งเนี่ยจีนคงไม่ทำแน่นอน
ครับ
ถ้าท่านไม่หมดอำนาจจริงๆไม่จบผมเชื่ออย่างนั้นท่านคงจะกลัวว่าถ้าท่านลงแล้วลูกเต้าที่ทำขึ้นมาไว้จะอยู่ต่อไปไม่ได้ยังไงก็ต้องจบคงไม่ค่อยสวยนักหรอกแต่ว่าจะยืดไปได้นานแค่ไหนก็อยู่ที่
ครับ ครับ
ทางฝ่ายค้านหรือฝ่ายตรงข้ามเขานะเขาก็คงอยากจะมีการเปลี่ยนแปลงแหละครับแม้กระทั่งทางฝ่ายท่าทีของทหารเองก็มีการเปลี่ยนแปลง
อืม
คุณรู้ไหมว่าอะไรมีส่วนช่วยทำให้รสชาติ แทรกซึมเข้าไปในเนื้ออาหาร น้ำซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง เข้มข้น เข้าไปในเนื้ออาหาร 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 เข้าเนื้อ อร่อยไม่เคยเปลี่ยน เพราะชีวิตทุกคนต้องการรสชาติ น้ำซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง
ดีบีซัวเถาสวัสดีครับอาจารย์สุรสิทธิ์ครับ
สวัสดีท่านอาจารย์ธานีครับและผู้รับชมทุกท่านครับ
พลเอกสุรสิทธิ์ถนัดทางนะครับท่านเป็นผู้อำนวยศูนย์วิจัยยุทธศาสตร์ไทยจีนสำนักการวิจัยแห่งชาติซึ่งผมได้พบท่านในงานที่เรียกว่าฉลองความสัมพันธ์50ปีไทยจีน
ครับ
ก็ดีใจมากเลยที่ได้เจอตัวจริงเพราะว่าเหตุผลก็คือท่านมีความเชี่ยวชาญทางด้านเรื่องเกี่ยวกับจีนซึ่งผมก็ทำเรื่องจีนอยู่ก็เลยวันนั้นได้คุยกันเยอะแยะวันนี้ก็เลย
ครับ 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 ครับ
เรียนเชิญท่านมาเพื่อที่จะ พูดต่อ ในประเด็นต่างๆโดยเฉพาะประเด็นที่ท่านได้พูดเมื่อสักครู่นี้ก็คือการร่วมเสวนาใน
ครับ
Dialogue with Thinker ก็คือการร่วมสนทนากับคลังสมองไทยกับสถานทูตจีน ซึ่งท่านทูตจางก็ได้ให้เกียรติเชิญหลายๆท่านที่มีความรู้ความสามารถในด้านการเป็น
ครับ
Thinker เนี่ยโดยเฉพาะอาจารย์มหาลัยแล้วก็ผู้มีความเชี่ยวชาญงานวิจัย
ครับ ครับ
ท่านสุรสิทธิ์ก็ได้ไปร่วมงานแล้วก็ได้มีหลายๆท่านอาจารย์หลายๆท่านที่ได้ไปแสดงความคิดเห็น
ครับ ครับ
อยากให้
ครับ
อาจารย์สุรสิทธิ์ช่วยกรุณาแนะนำนิดนึงครับว่าสิ่งที่ได้มาจากการประชุมครั้งนี้หรือวัตถุประสงค์การประชุมและผลสรุปของการประชุมมีอะไรบ้างที่ประชาชนควรจะทราบครับ
สรุปหัวข้อก็แล้วกันนะครับในฐานะที่เป็นผู้มีส่วนเข้าร่วมผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญนะครับขออนุญาตท่านอาจารย์ธานีแต่เป็นผู้ที่มีโอกาสได้ทำงานร่วมกับทางสถานทูตจีนในด้านของเป็นคลังสมองมาระยะเวลาพอสมควรมากกว่า20
ครับ ครับ
ปีแล้วทีนี้
ครับ
ที่ไปพบกันเนี่ยมีประเด็น3ประเด็นใหญ่ๆที่เราไปพูดคุยกันประเด็นแรกก็คือว่าความสัมพันธ์ของสหรัฐโดยเฉพาะกับสหรัฐกับจีนเนี่ยมันมีความผันผวนสูงมันจะมีส่งผลกระทบอะไรต่อความสัมพันธ์ไทยจีนบ้างไหมนี่คือสิ่งที่เขาอยากทราบจากบรรดานักคิดทั้งหมดนะครับประการที่2คือ จีนเขาอยากจะมาพูดว่าเขาจะเน้นเรื่องการทูตทางเพื่อนบ้านเนี่ยให้มีความสำคัญมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วมันจะมีปัญหาอะไรไหมกับทางฝ่ายภูมิภาคไทยนี้แล้วไทยเราเนี่ยมีข้อกังวลอะไรไหมอันนี้เราก็ได้มีการแลกเปลี่ยนกันครับประเด็นที่3คือความปรารถนาของจีนเองที่มองว่า50ปีที่ผ่านมาเป็นอย่างไรนะแล้วเราจะพัฒนาใน50ปีต่อไปนี้อย่างไรเนี่ยคือ3ประเด็นใหญ่ที่เขาอยากจะพูดครับ
อือฮึ
ถ้าให้ผมพูดลงไปในรายละเอียด สักเล็กน้อยก็แล้วกันนะครับในแต่ละประเด็นครับคือประเด็นแรกเนี่ยสิ่งที่ทางท่านทูตแล้วก็พวกได้แลกเปลี่ยนกันก็คือว่า
อือฮึ เชิญครับ
เนื่องจากว่ามันมีประเด็นที่สำคัญเกิดขึ้นตั้งแต่มีเรื่อง tax นะครับเรื่องปัญหา ทางด้านยูเครนทางด้านอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยทำให้ความสัมพันธ์ของจีนกับสหรัฐที่ดูมีอะไรที่แตกต่างไปมากเพราะฉะนั้นทางจีนเขาก็มองว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเรื่องสิ่งที่เขาต้องการที่จะมาสร้างความมั่นใจที่จะมากระชับความสัมพันธ์ติดต่อกับภูมิภาคเราแต่เราก็ได้มีการพูดไปว่า จริงๆแล้วในเรื่องตัวนี้ถ้าเรา ทั้งทุกฝ่ายนะครับยืนหยัดอยู่ในเรื่องของ ผลประโยชน์ร่วมกันเนี่ยก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรและประเด็นที่ทางฝ่ายไทยได้มีโอกาสพูดมากก็คือ ไม่ต้องห่วง นะครับว่าเราจะดึง สหรัฐนะเข้ามาที่จะมามีภัยคุกคามต่อจีนอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งจีนเขาก็แสดงข้อกังวลในเรื่องนี้พอสมควรนะครับว่า อินโดแปซิฟิกก็ตามต่างๆที่เราเข้าไปมีส่วนร่วมนั้นเราก็ทาง นักคิดของเราทุกคนก็ยืนยันว่าไอ้เรื่องนี้เนี่ยเราก็เนื่องจากเราเป็นมีความสัมพันธ์ที่เป็นพันธมิตรทางการทหารมานานในสิ่งหนึ่งที่เราคงจำเป็นจะต้องพึ่งพากันอยู่ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มเรื่องการป้องกันประเทศเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยเราอิงตะวันตกมานานแต่ในขณะนี้เราก็มีทางเลือกแล้ว ซึ่งเขาก็แสดงความพอใจว่า ในฐานะที่เราได้มีการเปลี่ยนแปลงการ เลือกซื้อยุทโธปกรณ์ยกตัวอย่างกริปเพนอย่างนี้นะครับ ผมก็เป็นคนพูดเองแหละเรื่องว่าเนี่ยตัวเนี้ยว่าการที่เราได้มีการซื้อกริปเพนมาทำให้เรามีผมใช้คำว่าเป็นทางเลือกทางยุทธศาสตร์นะครับเพราะว่าการติดต่อนี่สำคัญมากไทยเราสามารถติดต่อกันได้เองภายในกองทัพเราเองอย่างโดยไม่ต้องไปขอคริปโตหรือขอรหัสจากอเมริกาเหมือนมาเมื่อก่อนและในขณะเดียวกันความร่วมมือทางด้าน maritime กันแล้วกันเนาะ ทางด้าน maritime security ทางด้านทะเลครับทางไทยเราก็ได้มีโอกาสที่จะฟื้นตัวเองออกขึ้นมาแล้วก็ขยายขีดความสามารถเพิ่มขึ้นก็ไม่ได้ถึงกับว่าเราไปร่วมอะไรมากแต่ว่าการฝึกร่วมกันอะไรทางด้าน ทางทะเลก็ทำให้เรามีความก้าวหน้าทางด้านความมั่นคงทางทะเลมากขึ้นอันนี้จีนก็ยืนยันว่าใช่ แต่ว่ายังไงก็ตามเราก็ยืนยันในจุดที่จีนเขาบอกว่ายังไงก็ตามในเรื่องของการบริหารความขัดแย้งเรื่องไต้หวันเนี่ย เราในฐานะที่เราหนึ่ง เราไม่ใช่ประเทศ คู่กรณีนะครับไม่ใช่ claimant state เพราะฉะนั้นไทยก็ ลำบากใจ ที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมในข้อคิดเห็นแต่ว่าก็ขอให้จีนได้ มองว่าเรามีความสัมพันธ์ในทางที่ดีกับเพื่อนบ้านทุกคนแล้วในขณะเดียวกันความสัมพันธ์กับจีนในเรื่องนี้เราก็จะไม่เข้าไป ยุ่งเกี่ยวในเชิงของการความขัดแย้งของระหว่าง อาเซียนกับจีนนะครับแต่ว่าเราก็จะยืนยันว่าเราก็จะขอเป็นผู้มีความร่วมมือทางด้านที่เป็นผลประโยชน์ร่วมไม่ว่าจะเป็น non-traditional security อะไร ให้มากขึ้นอยู่แล้วในพื้นที่นี้ก็ขอให้จีนโปร่งใสจีนก็ยืนยันตรงนี้อันนี้ก็คือเรื่องแรกที่เขาเป็นกังวลนะครับแล้วก็เขาก็อยากจะทราบท่าทีเรา ประเด็นที่สองคือจีนมาพูดท่านทูตเนี่ยก็มาพูดเลยว่าเรื่องการทูตที่เขาเรียกว่าเป็น neighboring diplomacy การทูตกับเพื่อนบ้านเนี่ยทางจีนเองเนี่ยก็เชื่อมั่นว่าเราจะมีความ เป็นยุทธศาสตร์ร่วมกันเราก็พูดกันในทำนองเดียวกันว่าเราก็จะพัฒนาแล้วก็การความสอดคล้องในเรื่องของบริบทของแต่ละประเทศก็จำเป็นที่จะต้องมีแตกต่างกันเช่นเรากับจีนก็คงจะแตกต่างกับกัมพูชากับจีนแล้วมีบางคนพูดเลยนะครับว่าเราก็คาดหวังแต่เพียงว่าหนึ่งจีนอย่าได้ไปไม่เข้าไปทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับเกิดความไม่สบายใจหรือไปมีผลต่ออีกฝ่ายหนึ่ง เราก็บอกว่าถ้าจีนยังคงยืนหยัดอยู่ในจุดที่ไม่ให้ความร่วมมือที่จะไม่ให้ไปทำร้ายกันและกันเนี่ยเราก็พอใจแล้วเราก็พูดอย่างนี้เลยนะครับเราก็ ในยะในเชิงของไม่ได้ให้คริปโตไม่ได้ให้รหัสกับการใช้จรวดอะไรเราก็พูดเป็นนัยยะอย่างนั้นนะครับแต่ว่าจีนก็ยืนยันนะครับว่าในเรื่องของเรื่องนี้จีนเนี่ยยึดมั่นในสิ่งที่จะไม่ให้เกิดเป็นลักษณะของการแทรกแซงต่อประเทศใดประเทศหนึ่งอย่างมั่นคงทีนี้ก็ เน้นไปในเรื่องของว่าแล้วเราจะมีความร่วมมือที่เราเป็นในเชิงของความการแลกเปลี่ยนทางด้านวัฒนธรรมมากขึ้นอย่างไรเพราะว่าตอนนี้จีนเองก็ตระหนักดีนะครับว่ามีปัญหาที่จีนก็เขาก็ยกประเด็นว่าที่ขาดน้อยลงไปเนี่ยคนจีนมาน้อยแต่จริงๆมาทั่วเอเชียก็มาอยู่ประมาณ25 ล้านคนปีนี้นะครับแต่ว่ามาไทยน้อยนี่น่ามาจาก3สาเหตุซึ่งเขาพูดก็คืออันที่1ก็คือเรื่องของ
ครับ ครับ
fake news นะครับที่ไป
อืม
ส่งออกไปนะครับเขามาแก้ไขเรื่องนี้เลยนะครับว่า
อืม
เขาจะมาร่วมกันสร้างที่ไม่ให้เกิด fake news นะไปสู่จีนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของ ที่เราเรียกกันว่าทุนสีเทาซึ่งเราก็จะมาสร้างความร่วมมือในเรื่องของทุนสีเทานั้นก็ต้องช่วยกันปราบอย่างแน่นอนแล้วก็อันสุดท้ายก็คือสิ่งที่เขาพูดถึงหรือเราเองเราก็
ครับ
นำเสนอไปว่าปัญหาของ US tax นะที่จะมาเนี่ยก็คงจะต้อง ไม่ให้กระเทือนหรือไม่ให้ไปเป็นการทำให้เกิดความเสียหายกับวิสาหกิจของจีนนะครับประมาณนี้อันนี้ก็เป็นประการที่2ประการที่3ก็คือว่าการทูตใน50ปีข้างหน้าเนี่ยเราจะเน้นอะไรในเรื่องผลประโยชน์ร่วมครับอันนี้ทางจีนเขาก็ยืนหยัดอยู่ในเรื่องของการเคารพความเสมอภาคนะครับแล้วก็เรื่องที่น่าจะมีความสำคัญที่สุดก็คือความสัมพันธ์ที่
ครับ
หลายท่านก็ได้ยินแล้วนะครับว่าจะมีการเยือนกันระดับสูงในปลายปีนี้ซึ่งเขาก็เป็นถือว่าเป็นเรื่องที่เขายินดีแล้วก็เป็นข่าวที่ดีมากนะครับเพราะว่าอย่างน้อยที่สุดในสิ่งที่เขาพูดก็คือว่า
อืม อืม
ไทยกับจีนนั้นมันมีหลาย channel มันเขาเรียกว่าเป็น
อืม
multilateral
อืม
diplomacy อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็จะเชื่อมกันหลายระดับเชื่อมกันหลายมุมแม้กระทั่งมุมแม้กระทั่งกรอบของ LMC ใช่ไหมล้านช้างแม่โขง Cooperation เนี่ยซึ่งเขาก็คาดหวังว่าไทยจะเป็นผู้ที่ยืนอยู่ในจุดในความเห็นร่วมกันแล้วก็สามารถพัฒนาร่วมกันได้มากไม่ว่าจะเป็น
อืม
APEC LMC หรือพวกอื่นๆที่จะตามมากับ
อืม
RCEP อะไรต่างๆอันนี้ก็เป็นความคาดหวังแล้วก็เขาก็ยืนยันว่า50 ปีข้างหน้าจะต้องเป็น50 ปีของการขยายทั้งความกว้างความลึกที่จะมาเป็นประชาคมร่วมกันเราพวกเราก็ตบท้ายกันไปด้วยว่าเราหัวใจเดียวกันนะ เราประชุมชนเดียวกันนะเพราะฉะนั้นขึ้นไปสู่ประชาคมที่มีอนาคตร่วมกัน ก็ต้องอยู่บนความเคารพกันให้เกียรติกันและกันซึ่งไทยเราก็ยืนอยู่ว่าเราเป็นประเทศไม่ได้ใหญ่แต่ว่าเราก็จะขอรักษาสงวนคุณค่านะครับแล้วก็ความเป็นอิสระของเราแบบนี้ก็ยืนยันให้เขามั่นใจว่านักคิดของเราทางด้านการสมองของเราเนี่ยไม่เคยคิดที่จะไปเอียงข้างใดข้างหนึ่งในลักษณะที่มีข้อกังวลว่าจะถูกดึงไป เป็นเบี้ยใครเราคงไม่เป็นเราก็เป็น ของเราที่มีคุณค่าแต่เราหนึ่งก็ไม่แสวงหาอำนาจอะไรที่จะไปทำร้ายใครแต่ก็อย่าให้ใคร มาทำร้ายเราอันนี้ก็เป็นลักษณะเรา independent เรื่องนี้เราก็ยืนยันประมาณนี้ครับนี่คือเนื้อหาสาระสั้นที่สุดที่ได้พูดคุยกันประมาณ <laughs> เกือบ2 ชั่วโมงครับ
ครับ
เรามีทั้งหมดประมาณ15คนนะครับผมก็เป็นทหารคนเดียวแต่ก็เป็น
15 คน ครับ
ในนามนักวิชาการครับ
ผมอยากจะเจาะลึกเรื่องหนึ่งที่ผู้คนสนใจนะครับคือ
ได้เลยครับ
ความขัดแย้งไทยเขมรเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ใหญ่นะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่คนสนใจแต่ว่าสิ่งที่จีนเนี่ยจะต้องแสดงบทบาทชัดเจนว่า
ครับ ครับ
ไม่เลือกข้างแล้วก็ไม่สนับสนุนอะไรกับใครทั้งสิ้นนะครับเป็นกลางพูดง่ายๆนะท่านมองยังไงครับเรื่องความสัมพันธ์
ครับ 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 ครับ
ไทยจีนความสัมพันธ์จีนเขมรแล้วก็สามเส้าเนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อไปครับ
โอเค ประเด็นนี้ดีมากเลยครับผมเพิ่งได้เข้าร่วมการประชุมเซียงซานฟอรัมที่ปักกิ่งนะครับเมื่อวันที่
อืม อืม
17 ถึง 19 ที่ผ่านมานี้
อืม อืม
ประเด็นนี้ก็ได้เกิดมีการ ยกขึ้นโดยรัฐมนตรีกลาโหมกัมพูชา ในเวทีการประชุมใน
อืม
session สุดท้ายนะครับเขาก็พูดขึ้นมาในเรื่องนี้ ว่าเขาได้มีความตั้งใจเขาบอกว่าเขาได้อำนวยความสะดวกในการจัดการความขัดแย้งซึ่งเราเป็นประเทศรักเสรีอะไรต่างๆเนี่ย ทางจีนซึ่งเป็น moderator ซึ่งเป็นผู้นั่นพูดก็พูดขึ้นทันทีว่าก็ ดีใจที่ทางกัมพูชายกประเด็นนี้ขึ้นอย่างไรก็ตามจีนก็ขอขอบคุณในฐานะที่ทุกคนได้ช่วยกันโดยเฉพาะได้จีนก็หวังว่าจะได้มีโอกาสในการที่เป็นผู้ให้ข้อคิดเห็น ในการที่จะอำนวยให้เกิดสันติภาพและก็เรื่อง stability ในภูมิภาคอันนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งคือเขาก็พูดแบบกลางมากและจีนก็คงจะไม่ไปทำอะไรให้เกิดความขัดแย้งต่อหรือมีอะไรเสียหายไปเสร็จแล้วเขาก็เชิญผมขึ้นเป็นเขาเรียกว่าเป็น intervention นะผมก็ถือได้โอกาสพอดีก็เลยก็พูดในภาพรวมทั้งหมดว่าการ dialogue ในเรื่องนี้เป็นจุดที่สำคัญนะเพราะว่า เรื่องของการพูดคุยกันนะ มันต้องจบมันถึงจะจบได้แต่ในขณะเดียวกันนี้ผมก็ขอขอบคุณผมก็พูดไปเลยนะขอบคุณท่านรัฐมนตรีกลาโหมกัมพูชาที่ commit ที่ contribute ให้กับการประชุมที่ผ่านมาในช่วงเวลาที่มีการประชุมพิเศษ GBC RBC นะในขณะเดียวกันผมก็ คาดหวังและผมมองไปในเชิงบวกนะครับว่าเราทั้งสองประเทศจะ commit ต่อความเป็นจริงแล้วก็จะช่วยกันแก้ปัญหาไปในจุดที่มันไม่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อไปทั้งสองฝ่ายเดี๋ยวผมก็เลยพูดแค่นั้นทีนี้ย้อนกลับไปก็มีการพูดคุยกันต่อนะครับทางจีนผมก็เชื่อว่าเนี่ยพอเข้ามาพูดในเรื่องนี้จีนเองเนี่ย ผมดูท่าทียังไงครับจีนเนี่ยมีลักษณะของการ engage ผมใช้คำว่าการนั่นกับอาเซียนเนี่ยอย่างเท่าทีเดียวกันทั้ง10ประเทศไม่ได้ให้น้ำหนักใครคนใดคนหนึ่งแต่ในขณะเดียวกันจีนก็มีความระมัดระวังที่จะดูว่าผลประโยชน์ที่จีนจะไปได้กับเข้าข้างใครข้างหนึ่งเนี่ยจีนคงไม่ทำแน่นอนผมเชื่อมั่นอย่างนั้นท่าทีของเขา ถ้าจะพูดไปแล้วนะครับถ้ามองในผลประโยชน์ที่เป็นตัวเลขทางด้านความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจทั้งนั้นนะ กัมพูชาก็มีไม่ได้มากแล้วก็จีนเองมีทางเลือกทางยุทธศาสตร์ไปในทางที่อื่นเยอะมากอยู่แล้วเช่นออกถ้าไม่ผ่านทางกัมพูชาก็ยังสามารถที่จะไป เวียดนามนะออกไปทางพม่าหรือก็ผ่านเราได้เพราะฉะนั้นจีนเลือกที่จะใช้วิธีการนั้นมากกว่าส่วนความขัดแย้งในเชิงอาวุธตัวนี้เนี่ยผมเข้าใจว่าน่าจะมีผลมาจากตั้งแต่ปี 2522 ที่เติ้งเสี่ยวผิงเคยมาเฝ้าในหลวงร.9 เราเนาะนะครับแล้วก็คำถามของรัชกาลที่9เราก็ช่วยให้หยุดการฆ่าฟันกันเองภายในประเทศกัมพูชาเองใช่ไหมที่ท่านถามท่านเติ้งว่าท่านเติ้งทราบว่ารัฐบาลเขมรแดงทำร้ายประชาชนของตนเองจริงหรือคนที่บันทึกคือกรมสมเด็จพระเทพนะท่านก็เล่าให้พวกเราฟังในโอกาสหนึ่งท่านก็บอกว่าเงียบไป
ครับ อา
ท่านเติ้งเงียบไปนิดหนึ่งแล้วก็บอกเรื่องนี้จะตรวจสอบอย่างจริงจังที่สุดถ้ามีจะไม่ให้เกิดขึ้นอีกนี่คือคำพูดหรือท่าทีของจีนรัฐบาลจีนก็คงจะไม่ไปสนับสนุนไอ้สิ่งที่ไม่ค่อยดีที่มันเกิดขึ้นในกัมพูชาอยู่แล้วตั้งแต่นู้นแล้วก็ก่อให้เกิดปัญหาในภูมิภาคผมก็เชื่อว่าผู้นำจีนที่ไปคราวนี้นะครับที่ไปร่วมประชุมกับผมคราวนี้ก็มีท่านรัฐมนตรีกลาโหมลูกชายท่านเตียบันคือเตียเซฮาแล้วก็อันเตียบันท่านเตียบันก็ไปแต่การต้อนรับก็ไม่ได้พิเศษอะไรเขาก็ให้เกียรติเท่าๆกันกับทุกคนนะครับ
สิ่งที่เราต้องยอมรับความจริงอย่างว่าความขัดแย้งไทยกัมพูชาเนี่ย มันยังคุกรุ่นตลอดเวลาแล้วมันยังมีปัญหาที่แก้ไม่ตกแก้ไม่ได้โดยเฉพาะปัญหาชายแดน อยากจะถามอาจารย์ว่า
ครับ
เราอาจจะไม่มองท่าทีจีนนะเพราะว่าจีนอาจจะเป็นคนนอกแต่ว่าเรามองท่าทีไทยกับกัมพูชาโดยตรงเองเนี่ยความสัมพันธ์ที่ท่านพูดเมื่อสักครู่เนี่ยท่านรัฐมนตรีกลาโหมเตียเซฮานั้นท่านมีมิตรไมตรีที่ดีนะแต่ว่า
ครับ
ในพื้นถิ่นในความขัดแย้งชายแดนจริงๆเนี่ยมันยังไม่ดีหรือแม้กระทั่งฮุนเซนท่านฮุนเซนเนี่ยก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าก่อเรื่องนี้ขึ้นมาแหละ
ครับ ครับ ครับ
แล้วมันจะจบยังไงถ้าอย่างงี้
สำหรับผมนะฮะถ้าท่านไม่แหมอาจจะเป็นคำพูดไม่เพราะนะ
ครับ
ถ้าท่านไม่หมดอำนาจจริงๆอ่ะหรือไม
เออ่
ถูก
ไม่ลงจากตำแหน่งอย่างนั้นเลยหรือเปล่า
ไม่
<chuckles>
ครับถ้าท่านไม่
ไม่จบ
ลงไม่จบผมเชื่ออย่างนั้นเพราะว่า
<chuckles>
ลักษณะของท่านเนี่ยโทษนะครับอาจจะถ้าจะเอาย้อนกลับไปเนี่ยคือท่านพยายามที่จะเลียนแบบหลายๆคนที่ขึ้นมามีอำนาจแล้วก็ใช้อำนาจอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดหรือสร้างตัวเองให้เป็นฮีโร่ให้ได้จากที่เคยพยายามที่จะปลุกคนใช่ไหมครับว่าชนะประเทศไทยในสมัยเตโชธิบดีอะไรพวกนี้ก็แปลว่าหนึ่งท่านมีความเชื่อมั่นและก็หลงตัวเองมากในการที่จะอยู่ตรงนี้แล้วก็ท่านคงจะกลัวว่าถ้าท่านลงแล้วลูกเต้าที่ทำขึ้นมาไว้จะอยู่ต่อไปไม่ได้อันนี้ผมก็เกิดจากความกลัวโดยส่วนตัวโดยแท้ ทั้งความกลัวทั้งความกังวลแต่ว่าในขณะเดียวกัน กลไกที่ใช้ในการควบคุม ใช้ในการ ครอบงำคนท่านยังถืออยู่ก็เลยต้องใช้วิธีนี้ ส่วนถ้าบอกว่า ถ้าท่านลงท่านจะลงยังไงเนี่ย อันนี้ยากครับอาจารย์ธานีเพราะว่าเราเห็นมาในหลายๆโอกาสที่ผู้นำในหลายๆประเทศที่มีลักษณะแบบนี้จำเป็นจะต้องไปถ้าไม่ไปนะก็จะยังเป็นอย่างนี้อยู่เพราะว่าคนที่ใกล้ชิดก็ยังต้องพึ่งท่านอยู่เพราะว่าถ้าท่านไม่อยู่พวกที่อยู่ใกล้ชิดจริงๆที่เป็นวงในจริงๆก็คงจะอยู่ยากนะคงอยู่ไม่ได้เพราะฉะนั้นพวกนั้นก็จะอยู่ใกล้ชิดแล้วข้อมูลอันหนึ่งที่จะคล้ายๆกันนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะยืดไปได้นานแค่ไหนสิ่งที่เรามีข้อมูลขึ้นมาคือใครที่มีความเห็นขัดแย้งท่านเนี่ยท่านขจัดทันทีเวลาประชุมท่านจะขึ้นต้นด้วยคำพูดว่าผมอยากมาฟังความสำเร็จไม่อยากมาฟังข้อปัญหานะนี่คือสิ่งที่ผู้นำที่หลงตัวเองมากๆแล้วก็จะ ไม่ยอมรับความเป็นจริงในสถานการณ์ครับ
ฟังแล้วเหมือนฮิตเลอร์เลยหมายความว่ามันเป็นเผด็จการเต็มรูปแบบ
<laughs> ก็ประมาณนู้นเลยนะเอางี้ครับถ้าอาจารย์ธานีคือผมเนี่ยมีโอกาสได้ไปเรียนที่เยอรมันอยู่เรียนวิทยาลัยเสนาการทหารเยอรมันแต่ลักษณะที่แตกต่างก็คือว่า เยอรมันเนี่ยมันมีเขาเรียกว่าข้อที่สามารถแก้ไขได้ง่ายกว่ากัมพูชาเพราะว่าความเป็นที่เป็นประเทศที่เป็นรัฐต่างๆนะเขามีหลากหลายรัฐเพราะฉะนั้น
อ๋อ อ๋อ
ข้อมูลที่เขาส่งให้เนี่ยเขาสามารถที่จะแก้ไขอะไรต่างๆได้เพราะประชาชน
อืม
มีพื้นที่รับฟังมีพื้นที่แยกความคิดเพราะฉะนั้นกลุ่มที่จะกำจัดฮิตเลอร์ก็เกิดขึ้นได้หลายหลายหลายที่ในขณะที่ของกัมพูชาเองเนี่ยแทบไม่มีเลยคืออย่างถ้าเป็นพวกพรรคการเมืองก็เรียกว่าก็ไม่มี
อืม อ๋อ อ๋อ อืมๆ ไม่มีอำนาจสู้เลย
อะไร ไม่มีอำนาจสู้เลยยิ่งถ้าเป็นพวกฝ่าย
อืม
ความมั่นคงหรือฝ่ายที่อยู่ใกล้เขาก็เป็นพวกที่เขาสร้าง
ก็คือเขาคุมอำนาจทั้งอย่างทุกอย่างไว้ในมือล่ะอา
ใช่เลยครับใช่เลยครับ
อืม
จะสังเกตได้ว่าพอดีผมก็มีรุ่นน้องมีอะไรต่างๆที่เป็นผู้ช่วยทูตทหารเป็นอะไรต่างๆที่อยู่ในกัมพูชาจะเห็นชัดว่าคือเขาจะให้กับคนพวกนี้มากเลยนะกับคนที่อยู่ใกล้เขาเนี่ยครับได้แทบทุกอย่างก็จะท่านอาจารย์ธานีก็อาจจะเห็น
อืม อืม
ทหารไอ้ที่อยู่กับ BHQ เขาอะโอ้โฮแต่งตัวแบบโอ้โฮแบบเห็นไหมทุกอย่างให้เงินเดือนก็เยอะแล้วก็ต่างๆก็ให้แต่ก็ไม่แน่หรอกนะครับก็อาจจะมีคนที่อยู่ใกล้ๆได้
อืม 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 เออแล้วถ้าจะแพ้ก็แพ้คนใกล้แหละครับไม่แพ้คนไกลหรอกครับ
อาจจะคิดอย่างอื่น
<chuckles> มันก็เป็นธรรมชาติของมันแหละ
มีความเป็นไปได้เท่านั้นนะครับในความคิดเห็นของผม <chuckles> เพราะว่าคงเข้าไปถึงเขายากอยู่ครับ
<chuckles> เท่านั้นเท่านั้น เออๆแต่ว่าผมว่ายังไงโลกนี้ก็ยุติธรรมนะ พอถึงเวลาจริงๆแล้วเนี่ยใช้อำนาจมากไปก็มันก็สะท้อนกลับมาไง
<laughs> ครับผมก็มองคล้ายๆอาจารย์ธานีครับว่ายังไงก็ต้องจบเป็นคงไม่ค่อยสวยนักหรอกแต่ว่า
ก็จะคงจะจบ ครับ
จะยืดไปได้นานแค่ไหนก็อยู่ที่
ครับ
ทางฝ่ายค้านหรือฝ่ายตรงข้ามเขาอะนะ
ครับ
จะเข้ามาให้ข้อมูลกับประชาชนได้อย่างไรเพราะว่าเขาก็คงอยากจะมีการเปลี่ยนแปลงแหละครับแม้กระทั่งทางฝ่ายท่าทีของทหารเองก็มีการเปลี่ยนแปลงครับจริงๆแล้วก็ไม่ได้ใช่ว่าจะอยู่อยากจะอยู่ใต้ไม่ได้อยากอยู่ใต้แต่ก็ตอนนี้ก็อยู่ไปก่อนอะไรประมาณนั้นเพราะว่าอาจจะ
อืม อืม อืม
อาจจะรอให้โรคภัยไข้เจ็บเข้ามาช่วยมั้งหรือยังไงผมไม่แน่ใจนะว่า
อืม อืมก็อาจจะต้องอย่างงั้นนะครับคือถึงเวลาก็ไปอยู่แล้วเวลาอยู่นานๆก็ต้องไปอยู่ดีอืมเป็นธรรมชาติ
ครับ ก็คง ครับ ก็คงอยู่ไม่นานนะ
รอก็ได้ครับ รอก็ได้ครับ
<laughs> แต่
รอก็ได้
ครับแต่เราก็สามารถรอได้ครับๆแต่โดยยังไงไม่ให้เกิดความเดือด
ดีกว่า เพราะว่าการที่มีความขัดแย้งกันในทางทหารเนี่ยแล้วก็ฆ่าฟันกันเนี่ยเราสงบๆนั่งรอดีกว่าเพราะว่ามันไม่ได้ทำอะไรให้เสียหายสมมุติว่าเราปิดด่านไปอีก100ปีที่เขาพูดกันเนี่ยปิดไปเลยด่านน่ะไม่ต้องเปิดแล้วอีก100 ปีค่อยเปิดเดี๋ยวอีกหน่อยกัมพูชาก็ตายเองอะไม่ต้องทำอะไรมากคือดีไหมครับอย่างงั้นดีกว่า
ครับ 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 ผม ผม ผมเองก็มีความเห็น2อย่างนะครับกับท่านอาจารย์ธานีอันแรกเลยเนี่ยผมก็เชื่อว่ารายย่อยอาจจะมีผลบ้างเล็กน้อยใช่ไหมครับที่อยู่ตรงชายแดนอะไรต่างๆเนี่ยแต่ว่าการส่งออกการอะไรของเราก็ไม่ได้ถึงกับว่าโอ้โฮเราจะเสียหายมากนะจากผลกับการที่เราปิดด่านนะครับถึงแม้ตัวเลขก็อาจจะมากอยู่หน่อยในเชิงของการค้าชายแดนนะครับแต่จริงๆแล้วเราสามารถทำได้อีก4ด้านโดยไม่ได้มีผลกระทบอะไรขนาดนั้น
ครับ เออ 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 ครับ ครับ ใช่
ประการที่2คือ การนั่งอยู่เฉยๆเนี่ยมันก็มีข้อดีนะอาจารย์
อืมอืม
ครับผมยังมีความคิดว่า เราใช้ความสงบนะครับสยบการเคลื่อนไหวที่ไม่ยืนอยู่บนความจริงไม่ยืนอยู่บนนี้ดีกว่านะครับเพราะอะไรการใช้กำลังทางทหารมันเป็นเครื่องมือที่แพงมากครับอาจารย์ธานี
อืม อืม อืมอืม อืม
ผมแม้จะเป็นทหารนะผมเองก็
อืม
เคยทำแผนนะ
อืม
<chuckles> ผมเคยทำแผนสมัยเป็นอาจารย์ว่าเอ๊ะผมจะรุกเข้าไปยังไงดีอะไรต่างๆเนี่ยแต่ว่าผมก็คงไม่อยากใช้หรอกครับไม่เพราะมันจะเป็นเครื่องมือที่ก่อให้เกิดความสูญเสียที่เราไม่อยากให้มันเกิดขึ้นต่อผู้ที่เขาไม่ได้มาทะเลาะกันเลยนะประชาชนโดยเฉพาะยิ่งทหารที่จะต้องไปเสียชีวิตเนี่ยมันถ้ามีรบกันยังไงก็ต้องมีเสียชีวิตเราก็ไม่อยากให้เกิดตรงนั้นแน่นอนนะครับ
อืม อืม ก็รอต่อไปครับช่วงนี้เราก็คิดว่าสถานการณ์ก็ยังไม่รุนแรงเท่าไรนะครับก็สงบๆดีกว่าแล้วเราทำมาหากินดีกว่า
ครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง DB ซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร